สวัสดีครับ อยู่กับ CAR Magazine Thailand นะครับ ศิลปินท่านหนึ่งนะครับ นักออกแบบดิจิทัลนะครับ จากประเทศรัสเซีย และเคยออกแบบรถรุ่นต่างๆมาหลายรุ่นนะครับ โดยนำภาพร่างที่หลุดจากการวิ่งทดสอบเนี่ย แล้วก็เอามาทำภาพให้เสมือนจริงนะครับ โดยล่าสุดศิลปินท่านนี้ได้เผยภาพร่างของ Honda CR-V สองพันยี่สิบสอง ใหม่ ที่มีรูปลักษณะใกล้เคียงกับภาพหลุดขณะวิ่งทดสอบ โดยจะเห็นว่าการดีไซน์ด้านหน้าจะมีการออกแบบให้ดูเฉียบคมมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าทรงเรียวยาวเชื่อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมทั้งย้ายฐานกระจกมองข้างไปติดตั้งไว้บริเวณตัวประตูแทน โดยรวมแล้ว All New Honda CR-V สองพันยี่สิบสอง ใหม่ อาจจะมีรูปลักษณะที่ดูสะอาดตามากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นปัจจุบัน เช่นเดียวกับการออกแบบของ Civic ใหม่ ที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยเองก็ตาม โดยภาพร่างดังกล่าวนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นงานดีไซน์พื้นฐานมาจากรุ่นปัจจุบัน จึงจะเห็นได้ว่าดีไซน์ด้านข้างไม่ต่างไปจากเดิมมากนัก แต่ก็มีการออกแบบไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ที่เน้นความเรียวบางลงอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นจุดที่อ้างอิงมาจากภาพหลุดด้วยเช่นกันนะครับ จึงคาดว่าของจริงจะมีลักษณะใกล้เคียงกับภาพที่ปรากฏไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีรายงานต่อไปว่า All New Honda CR-V สองพันยี่สิบสอง ใหม่นี้ ซึ่งเป็น Gen หก นะครับ จะมีขนาดตัวถังที่ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นปัจจุบันที่เราเราใช้กันอยู่ และคาดว่าจะมีให้เลือกทั้งห้องโดยสารที่เป็นแบบ ห้า ที่นั่ง และก็ เจ็ด ที่นั่ง ณ ปัจจุบันนะครับ ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับขุมพลังที่จะถูกติดตั้งลงใน CR-V Gen หก Gen ใหม่นี้ แต่เป็นไปได้ว่าจะถูกติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร วีเทค Turbo ที่วางอยู่ใน Accord ในรุ่นปัจจุบัน หรือไม่ก็ตัวอยู่ใน Honda Civic ตัวปัจจุบัน รวมถึงตลาดยุโรปนะครับ ที่มีให้เลือกเฉพาะเครื่องยนต์ไฮบริด อี เอช อี วี ที่ต่อยอดกลายเป็นเครื่องยนต์แบบไฮบริดเสียบปลั๊กก็เป็นได้นะครับ ซึ่งคาดว่าประเทศไทยเอง ก็อาจจะได้ใช้รุ่นไฮบริด อี เอช อี วี ด้วยเช่นกัน ทั้งนี้นะครับ Honda CR-V Gen ใหม่เนี่ย คาดว่านะครับจะถูกเปิดตัวในตลาดโลกในปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนในประเทศลาวไทยเรานะครับ ก็คงต้องรอไปก่อนนะครับ อีกสักพักใหญ่ๆ อาจจะเป็นปลายปีหน้าถึงต้นปีหน้าของต้นปี สองพันยี่สิบสาม ยังไงวันนี้ต้องจากลาไปก่อนนะครับ หากมีความคืบหน้าเดี๋ยวเกี่ยวกับ CR-V หรือว่ารถยนต์ตัวใหม่ๆ สามารถติดตามข่าวได้ที่ช่อง CAR Magazine Thailand ของเรา ในวันนี้ต้องจากลากันไปก่อน สวัสดีครับ